สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ราคาทองวันนี้ วันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 รายงานราคาทองวันนี้ ประจำวันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 ประกาศครั้งที่ 1 เปิดตลาดเมื่อเวลา 09.02 นาที ปรับลดลงมา 50 บาท ราคาซื้อขายทองคำในประเทศ ชนิด 96.5% วันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 ประกาศครั้งที่ 1 ทองรูปพรรณขายออกบาทละ 64,250.00 ฐานภาษีบาทละ 62,080.20 ทองแท่ง ขายออกบาทละ 63,450 รับซื้อบาทละ 63,350
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ